กลับมากันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆ ค่ะ ซึ่งคุณพ่อแล้วก็สามีพ่อวันดีนะคะ เขาไปหาตัวต่อกลับมาพอดีเลยค่ะ ทีนี้มื้อหน่อก็เลยถ่ายให้ดูนะคะ ว่าตัวต่อบ้านเราหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่เป็นตัวต่อที่ขุดออกมาจากในดินนะคะ ทุกคน ต้องไปขุดออกมาจากในดินค่ะ มันอยู่ในหลุมนะคะ นี่รังนี้คือค่อนข้างเยอะแล้วก็ใหญ่เลยค่ะ ช่วงนี้ก็คือตัวลูกก็เยอะเลยนะคะ นี่ ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าเยอะมากๆ แล้วค่ะ อันนี้คือทั้งหมดที่เราได้มาวันนี้นะคะ ก็คืออร่อยเลยค่ะ ทุกคนดูตัวลูกเขานะคะ นี่ ตัวลูกอ้วนมากๆ น่ากินสุดๆ เลยนะคะ ไปกันสามคนได้ประมาณนี้ก็คือเยอะแล้วค่ะ แบ่งกันได้เกือบคนละครึ่งโลเลยมั้งคะ ซึ่งเดี๋ยวจะดูนะคะว่าถ้าเราเคาะออกมาแล้วมันจะได้เยอะไหม นี่ทุกคนดูจากรังแล้วก็เยอะอยู่นะคะ นี่ พ่อแบกกระเป๋ากระสอบไปเนี่ยค่ะ กระสอบใหญ่ๆ เลย ดูภาพรวมนะคะว่าเยอะขนาดไหน ก็ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มต้มน้ำร้อนนะคะ สำหรับต้มไอเนี่ยค่ะ ลวกนะคะ บางคนเขาก็ใช้วิธีนึ่งนะทุกคน แต่อันนี้เนื่องจากมันมืดมันค่ำแล้วนะคะ การนึ่งก็คือมันจะใช้เวลานานหน่อย เราไม่ได้มีหม้อนึ่งใหญ่ๆ นะคะ ทีนี้พ่อเขาก็เลยบอกว่าลวกน้ำร้อนค่ะ ตอนที่เขาไปจับนะทุกคน มื้อหน่อเห็นพ่อวันดีเขาเตรียมพวกแกลบ แล้วก็ผ้านะคะ สำหรับไปลงควนไอเนี่ยค่ะ ตัวต่อ ซึ่งมื้อหน่อไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาไปทำยังไง วิธียังไง เพราะว่าไม่เคยไปเห็นเหมือนกันนะคะ ไม่กล้าไปค่ะ กลัวมันต่อยเอานะคะ นี่ อันนี้ก็คืออยู่ในกระเป๋าเป็นเศษนะคะ ก็คือเอามาแบกกลับมาในกระเป๋าคนละนิดคนละหน่อยค่ะ ภาพรวมก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะทุกคน ตัวแม่เขานะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ พอมีใครรู้ไหมว่าอันนี้คือต่อชนิดไหนนะคะ ใช่ต่อหัวเสือไหมคะ นี่นี่นี่ทุกคน นี่ นี่ อันนี้คือขั้นตอนของการลวกน้ำร้อนนะคะ ก็คือต้มน้ำให้ร้อนๆ เลยค่ะ แล้วก็เอารังต่อของเราจุ่มเข้าไปในน้ำร้อนนะคะ พอจุ่มเสร็จก็เคาะออกมาอย่างนี้เลยค่ะ นี่ เคาะออกมาอย่างนี้ก็คือความเสียหายของเขาก็จะน้อยหน่อยนะคะ ถ้าเราแกะออกมาตอนที่แบบเขาเริ่มไอ้เนี่ยค่ะ ลวกน้ำร้อนเสร็จแล้ว ถ้ายังไม่ลวกก็คือแกะออกมาเขาก็จะมีสิทธิ์ที่แบบท้องจะแตกนะคะ แตกบ่อยมาก เพราะว่าเนื้อเขานุ่มๆ เองนะทุกคนดูนี่ อันนี้คือเราลวกเสร็จแล้วเราก็เคาะออกมาอย่างนี้เลยค่ะ ง่ายมากๆ เลยนะคะ ตัวที่ต้องระวังที่สุดก็คือตัวที่เนี่ยค่ะ เริ่มจะกลายเป็นตัวแม่ๆ แล้วหัวออกอย่างเนี้ยนะคะ อันนี้ก็คือช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ เนื่องจากมันเริ่มมืดค่ำแล้วนะคะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนี่ย ปกติบ้านดอยเขานอนกันหมดแล้วนะคะ แต่บ้านมื้อหน่อตอนนี้ก็คือวุ่นวายสุดๆ เลยค่ะ กำลังนั่งแคะตัวต่อกันอยู่เลย ยังไม่ได้นอนนะคะ ลูกๆนี่ก็คือนอนไปหมดแล้วค่ะ ถ้าลูกๆยังไม่นอนนี่คือต้องมานั่งตอบคำถามเด็กนะคะ จะถามนู่นถามนี่ตามประสาของเขาค่ะ วัยกำลังขี้สงสัยนะคะ เขาก็จะถามนู่นถามนี่ เราก็ต้องนั่งตอบเขา เมื่อเราแกะออกมาอย่างนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะช่วยกันคัดแยกตัวแม่ออกอีกทีหนึ่งค่ะ ตัวที่แข็งๆ ตัวที่แก่ๆแล้วนะคะ เราก็จะแยกออกมาอีกทีหนึ่ง เนื่องจากคุณแม่เขาจะทอดกรอบนะคะ ซึ่งก็แล้วแต่คุณแม่เลย ส่วนตัวแล้วชอบกินแบบตัวขาวๆมากกว่าค่ะ ตัวแม่ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคุณแม่เขาไปเลยนะคะ เขาอยากทำอะไรกินก็เชิญเลยค่ะ นี่ทุกคน ขนาดเราได้ถ้วยใหญ่ๆอย่างนี้แล้วนะคะ คุณพ่อเขาก็ตักออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ คนต้มก็ต้มไป คนแกะก็แกะไปนะคะ นี่เห็นไหม เราคัดแยกตัวแม่ออกมาได้ถ้วยหนึ่งแล้วค่ะ แยกออกมาก็จะสวยเลยนะคะ พอแยกเสร็จยังไม่จบนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยค่ะ ตัวลูกขาวๆนี้นะคะ ไปลอยน้ำอีกทีนึง ลอยน้ำแล้วก็เก็บใส่ตะกร้าไว้นะคะ เพื่อให้น้ำมันสะเด็ดค่ะ พรุ่งนี้เช้าก็แพ็คใส่ถุงเพื่อที่จะให้สามีเอาไปขายนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน ได้ถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ ชั่งออกมาเรียบร้อยค่ะทุกคน แกะออกมาเสร็จหมดนะคะ ตอนเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราชั่งออกมาได้ประมาณ 4 โลกว่าๆนะคะ
เช้าแล้วนะคะ นี่ทุกคน ตัวต่อค่ะ ลาบต่อนะคะ มื้อหน่อลาบเองนะคะ ส่วนคุณพ่อไม่กินต่อค่ะ คุณพ่อก็กินแกงมะเขือใส่ปลานะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นของน้องอัญชันค่ะ ที่ไม่ได้ใส่พริกนะคะ อันนี้ทุกคน อันนี้เป็นเห็ดค่ะ เห็ดอังแกนะคะ เห็ดอังแกนี่ก็คือเห็ดย่างไฟค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วทุกคน อร่อย ลาบต่อนะคะ
ผมอยู่ไป
สมาชิกกินข้าว เด็กหญิงธิดา เด็กหญิงชาติชาย เด็กชายสิทธิพงษ์ เด็กหญิงชันชนา อันนี้กินข้าวไหมลูก ไม่กินเนาะ นี่ นางล่า นายดอย คุณพ่อคุณแม่นะคะ กินข้าวกันแล้วค่ะทุกคนนี่ เห็นไหม กับข้าวเช้านี้นะคะ ส่วนคุณพ่อนี่ก็ต้องมี นี่ ถ้วยรางวัลส่วนตัวนะคะ ก็คือครกใส่น้ำพริกค่ะ กินข้าวกับน้ำพริก